ที่ไม่มีทรัพยากร
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
กูนกูนกูน
คูณคูณ
กูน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 เอ้ยกูน
Yeah, yeah, let's
วิ่งออกมาแล้วเห็นปะ
อะไรอีก
สร้างความลำเกินสู่หนึ่งตุยตุยตุย
โอ้ยเหี้ยไม่
ระวังนะมีตัววิ่งเข้าไปน่ะ
หนีหนี
เราเจอข้างหน้าตัวหนึ่ง
เออตัวอะไรตัวอะไร
เออร้านร้านร้านเฮ้ยตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะเฮ้ยลูกสองลูกสอง
ไม่ยิง กาซะด้วย
เราเราเราเจ็บที่ใครถูกโยน
ไม่ไม่ไอไอ้นั่นมัน
ทิ้งป่าเฮ้ยเนี่ยแน่ไหม ในบ้านในบ้านเอ้ยสวยตีเดียวกันตีเดียวกัน
กี่ตัวกี่ตัวตัวเดียว
ตัวเดียวใช่ไหมโอเค
ไหนไหน
ต่อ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 ทางทุ่งหรือเปล่าแถวทุ่งอ่ะลองดูอ่ะเหมือนตอนนั้นอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยเจอแล้วโอ้ เอาดีเจอได้ไงเนี่ยลองดู
นายตึงจัดอ่ะ
เฮ้ยมีคนขับรถมาในไงชัดเจนเลยชัดเจนมันจอดแล้วมันจอดแล้ว ตรงเราตรงเราช่วยด้วยช่วยด้วยตรงเราเยอะตรงเราเยอะ
กำลังวิ่งกำลังวิ่ง
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
มีโอกาสเรา
โอ้ยชิบหายโดนยิงโอ้ย
โอ้ยโอ้ยมันยิงเรา ยิงแม่นมากเหรอ
โอ้ย สองตัว หมด
รถจอดแล้ว
ตายยัง
ตายหมด
เฮ้ยตรงเราตรงเราวิ่งตรงเราวิ่งตรงเราวิ่ง แตกหมดสวย
ทำไมเราไม่เห็นใครเลย
ก็มาดีครับเหมือนรอไอเวน
สไนสไน
เราไม่เห็น
All the crowds repping the sound, I'm hitting the ground
เฮ้ยเจอแถวนี้แถวนี้แถวนี้มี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 
โอ้ยเหี้ยข้างกูเลยนี่
อ๋อ ว้าเนี่ยนะ อ้าว
จะนอตุ้ยเออนี่โดนละสองละเอ้ยเราล้อมันแล้วเราล้อมันแล้ว
สวย
มาดิมาดิ
หัวแตกนะเยอะเยอะเยอะ
สองสองสองเออ
หมดยัง สวยหมดที่เจอเลยกลางทุ่งกลางทุ่ง เยี่ยยิงไม่ถนัดสวยสองอันนี้คุณตี้ เฮ้ยมีมีมี อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ไอ้เหี้ยแม่งเก็บเบ็ดคิดไม่ได้
ไม่อยู่ข้างล่างไม่อยู่ข้างล่างนู่นเหรอ
นั่นแหละบ้านนั่นแหละ เห็นแฟนแล้วเห็นแฟนแล้ว
ต้นไม้บัง โอ้ยโอ้ยมีเจ้าถิ่นมีเจ้าถิ่นเฮ้ยมึงใครกูกูกูมาก่อนพวกมึงนะเฮ้ยมันมามันยิงมันยิง นี่ไงมึงบินหาแม่อยู่ข้างในอยู่ข้างในเดี๋ยวเปิดเอง จ้าเอมาตาฟักเกอร์เรียบร้อยแตกกลางทุ่งกลางทุ่ง แตกร้อยห้าสิบแปดเมตรไป เอาดิเออหมดยางหมดแล้วไปซื้อของด้วย
เฮ้ยกูได้กินตูดมึง
รักรักพอ
มานี่ควย
ยิงอะไรเอ้ยเฮ้ยไม่มีจริงไม่มีจริงเออตายกลางกัน
ไอ้เหี้ยแม่งตายกลางอากาศแม่งหล่นลงมาน้ำมันกูจะหมดแล้วดิ
วายวายวาย อะไรเหรอ
หาน้ำมัน
เฮ้ยเฮ้ ดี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 มาดีมา
พ่อมึง
มาแล้วเฮ้ยสองตัวสองตัวข้างล่าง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 
เดี๋ยวอะไร
ไหนมาปะ ไม่ต้องห่วงฉัน แตกดิยิงหา
อ๋อแก๊งแก๊งแก๊ง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ข้างบนข้างบนแม่ง
เฮ้ยนั่นนั่นนั่นเออตัวตัวตัว
เฮ้ยตัวหนึ่งข้างล่างเฮ้ยโอ้ยโอ้โหสลับปืนไม่ทัน
ตัวตัวตัว คนเยอะคนเยอะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะชูแล้วรีบหลบนะชูแล้วรีบหลบ โอเคเข้ามาเข้ามาเดี๋ยวเอารอเลยเต็มรอเลยเต็มเข้าไป
มึงเอาดิมึงมา
เฮ้ย
กูยิงหัวมันแล้วอ่ะ
ไม่มันมันมันเล็งอยู่เลยมันเล็งอยู่เลยห้ามออก
ไปเลย
เชี่ยเกือบตายตามมาตามมา กี่ตัวสองตัวใช่ไหม
เป็นน้ำเป็นน้ำฮิวอยู่ฮิวอยู่
อยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้
แตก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 หนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง มีคนขึ้นเหนือโอ้ระวังรถถอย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 มาถอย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 มา โดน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 ยิงโดนยิงโดนยิงเรายิงกบไปละ ไอตัวมันมีไอตัวซากกบอะ
มึงมาดิมึงมาดิ
มาดิเอ้ยไอเชี่ยเฮ้ยมันเกิดได้เฮ้ยมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง มันหมอบมันหมอบมันหมอบหมอบตัวหนึ่งหมอบตัวหนึ่งขบวนขบวนบนหมอบตัวหนึ่งหมอบตัวหนึ่ง โอเคมันชิบหาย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 ไม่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 
เวรูทไอ้เหี้ย
ก็มึงเอ้ยเกือบตลกอุปกรณ์ไอ้เชี่ยเกือบตลกอุปกรณ์เอ้า
พับจีมึงเหี้ยอะไรวะ
มาดิเก็บไปหนึ่ง อ๋อ
คือแบบไอ้เครื่องไอ้เปิดเข้าไปปาระเบิดเข้าไป
ได้โอ้ยจิบโอ้ยเชี่ยมันยิงเรา สองตัวสองตัวสองตัวยิงเราสองตัว
เลย โอ้ยเหี้ยเอ้ยแม่ง
ใช่ไหม
ข้างไอ้สัตว์ไอ้แชมป์
ไม่มีมีใช่มีหน้าเรา
หน้าแชมป์มีตัวนึงไอ้ลาบกบอ่ะ นั่นอ่ะ ยิงแม่งดิ
ตาย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงอยู่ยิงอยู่กำลังยิงอยู่เลย
ไม่นาย
มันลงมันลงเขามันลงเขามันลงเขาไปมันเจ็บโอ้ยมันสวนมันสวน
ทำไมนายไม่ใส่สโคปวะ
สองตัวเหรอ อีกตัวหนึ่งอ่ะ นั่นแหละตัวนั้นตัวนั้นเลย เราเราเราจัดการเอง รายการรายการ ตัวมาดู แตก เราสอยได้เราสอยได้
ยิง นั่นแหละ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 มึง
มันเห็นเราแน่เลย
ไม่เห็นแล้วไม่เห็น
มันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้านเนี่ยเนี่ย
Marked a location.
มันแอบพี่เอ้ย มันไม่เห็นมันไม่เห็นไม่แอบ
เดี๋ยวก็เห็นเชื่อเรา
มันแอบอยู่หลังหลังหญ้าเนี่ยจะเห็น
ไอ้เชียเอ้ยมึงถึกจังวะ มันเห็นแล้วล่ะ
เห็นแล้วมันเห็นแล้ว
เฮ้ยมึงถึกจังวะ เออตายสักทีไอ้เวเลย
ตัวนี้
มันเห็นเราแน่ไอ้ตัวนั้นเห็นเราแน่เลย
มันหิวอยู่มันหิวอยู่เชี่ย
ไอ้เชี่ยไม่ตาย พันยาพันยา
เฮ้ยสองตัวสองตัว
ใช่ใช่สองตัวสองตัว ตรงไหนตัวหนึ่งตรงไหนตัวหนึ่ง
ตรงตรงต้นไม้ป่าไม้ตรงนั้นน่ะ
ป่าไม้เหรอ
เออตรงนั้นน่ะเล็งเล็งลงไปอ่ะตรงนั้นน่ะ
ไม่เจอมันเลยเออเจอละเจอละ เออ เชียโดนด้วยประเด็น เชียเอ้ยมันมาสองตัว แตกหนึ่งแตกสอง
คู่เล็งที่เดียวกัน
ชีสเคแตกสองสวยพี่สวย
ตัวนึงตัวนึง
เฮ้ยซ้ำได้ไหมก็ไอ้ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
สโมกว่ะ ปาระเบิดเลย
เย็ดเย้ อ้ายนิ้วกูโคตรร้อนเลย
ไอ้เหี้ยเจ็บไหมหรอ
สามสี่ สามสี่ โอ้โห โคตรมันอ่ะ
ได้ยิง
เดือดจริงเดือดจริง
มานี่นี่
ไหนปูนมึงเป็นส้นตีนอะไรเป็นส้นตีนอะไรเป็นส้นตีนโดนธนูแตกเลยเออ ไปเจอค่ายแม่งยิงกันวะ ค่ายแม่งยิงโอ้ยกูโดนยิงกูโดนยิงกูโดนยิง มึงยิงกูทำไม ยิงกูทำไม เออเออที่นี่มีอะไร อะไรยิงกูทำไม ยิงกูทำไม
มันฆ่าโดนยิงมันก็ยิงเกินนะบางทีอ่าด้วยด้วยยังไม่ได้ยังไม่ได้ยิงด้วย
เราไม่ได้ไม่ตาย อุ้ย อุ้ยไปไหน
แถมอุ้ยมีลั่นโนมี
ไปไหน โดนไหนไหนไหนมาดูยัง
กูยิงไม่โดนเลยเออ
เฮ้ยใจโลกูไม่ทำงานไหนไหนโผล่มา
โอ้ย ไม่ไม่ลอยได้
ลาก แป๊บนึงนะ
เฮ้ย
จัดการเองจัดการเองในบ้านในบ้าน มาดิทำเพื่อนกูเหรอทำเพื่อนกูเหรอใครยิงใครยิงอ่าใครยิงวะ การเองเฮ้ยตายทำไม
ไอ้วอ
ไอ้บอ
พอเลย
ไอ้บอเฉย โยเอาเนี่ยดูดูดู
เราไม่มีไอวอ
เฮ้ยมีคน
ไอวอ เออเออเอา
กูจะแอคกูเป็นอะไรแอคเฮ้ยมึงใครเนี่ย
เอาดิ เออ วันนั้น
หน้าเราหน้าเราไม่เห็นเหรอเนี่ยในพุ่มเนี่ย
เหี้ยกูเดินมา
อะโด
โอ้ยโอ้
จะมาอุ้ย
โห โอ้โห
ไอ้ อ้อยพี่จ๋า
บายบ๊ายบาย
นะเอ้ยมึงใครเนี่ยเฮ้ยมึงใครเนี่ยเฮ้ยมึงใครเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเจอสองตัวเจอสองตัวเจอสองตัว
ปินทำอะไรอยู่
ไอ้ไอ้ อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอเวลาที่เจอ
เมื่อมีโอกาสใช้ใช้ซะ
เป็น รักมีรถจริงมีรถจริง
เดี๋ยวมีเรียบ
มีรถจริง
รถมาเลย ถามหารถมึงก็ได้รถแล้วครับพี่น้อง
เฮ้ยมันจอมจอดอะไรลงรถมา มึงไม่มีใบอนุญาตมึงลงมา
ไปอยู่ตรงโน้นเออ
โอ้ยเย็ดแค่
โอ้ ยิงเรายิงเราตรงรถตรงรถตรงรถ
โอ้ยเฮียโดนยิงอ้า อ้า โดนยิงกูโดนยิงกูโดนยิง อ๋อโดนยิงเออเออ
เออเออเออ
ผมโดนยิง
เอเวลินมานานยังวะหนึ่งจุดหกป่ะ
เออ เฮ้ยมันช้ามันช้า ช้า มันช้า
ชาร์จเลยชาร์จแม่งเลย
ไม่ไม่มีเลือด
แต่กูมี
มันมาแล้ว
มาเลยมาเลย
ชาร์จตูดแม่งเลยยิงมันตายยังตายยัง
ยัง มันมันล้มมันล้มอีกตัวหนึ่งมาอีกตัวหนึ่งมา
เออ
โอ้ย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 
เออ
ฮะ
เดี๋ยวนะแล้วสมภาคไทยเขาพูดภาษาอะไร
ภาษาไทย
ภาษาไทยไง
ไม่หมายถึงว่าไอ้ภาษารัสเซีย อ๋อนึกว่าพูดแบบอ่าอีสานอะไรเงี้ย เออแบบซอยจูบอโอ้ยยิงเหี้ยอะไรเนี่ย
เขาบอกอ่ะบอกว่ามี
อะไร อะไร มาดิไอ้ควายแอกแม่งเลยเออ
เขาบอกว่าเขาบอกว่ามีมีเซอร์ไพรส์สำหรับคนภาคไทยอ่ะ
โอ้ยแอกเกียอะไรโอ้ย
เออ
โอ้ยแอกเกียอะไร
เออ
เอามาแผ่นหน้า
อ๋อ
เฮ้ยไม่ได้มาแผ่นหน้า
เฮ้ยพี่ก็เอ้ยเหี้ยมีคนยิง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 
เฮ้ยเฮ้ยมันดักมันดักรีบหนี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 เร็ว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 
ข้างหลังเขามาแล้ว
อ้า อ้า อ้าลงไปลงไป
กระเทยกระเทย
อ้าลงไปลงไปข้างล่างขับเข้าเมืองเลย
คืนอ่ะ
คืนก็ต้องคืนป่ะเหมือนจะจำได้ว่าคืน
แต่เราไม่คืนอ่ะเรามีเรามีสองบาทเลย
เราหรือเปล่า
ตรงนี้ตรงนี้
เราหรือเปล่า อ้าวไม่ใช่เหรอ ยิงหาแม่มึงงอ อ้าออกมา
มันไม่โผล่มาวะ ไปไหนวะ
อ๋อนี่ไงนี่ไง
ตึบตุ๋ย
กระโดดตุ้ยกระโดดตุ้ย
อาเจ้ากุย
สามสอง
อ๋อเอมิลีมาแผ่น
อาเจ้ากุยอาเจ้ากุย
แฟนมันปะ
ไม่เห็นอ๋อเห็นแล้ว อะไรในผู้หมอ
โอ้ยเนียนในพวก
ในผู้หมอไม่ต้องหนีไม่ต้องหนี
เนียนว่ะ
ลงตายลงตาย
ตัวสองตัวสองตัว
เบอร์สี่ตายเบอร์สี่ตายตายยังข้างบนอ่ะ ข้างบนตายยัง
สองตัวสองตัวสองตัว
ยัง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  ดี บี เอส ทำงานเอาเฮียผิดดังเอ้ย ดี บี เอสทำงาน
นอกบ้านนอกบ้าน
เฮ้ยนอกบ้านมีนอกบ้าน
ตายแล้ว
นอกบ้านเห็นแล้ว
โอ้สองตัวสองตัว
โอ้ยจุ่งเฮียอะไร
เสร็จโจรไอ้เหี้ย นี่
เฮ้ยไปไหนล่ะ เอาเอาเอาอะไรเนี่ยเอ้ยยิงดิยิงดิเฮ้ยเก็บสองหมู
ข้างนอกข้างนอกข้างนอก
หมูมา อะไรอะไรเนี่ย
I have a dream, that's all I need.
ตัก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 เอ้าจบเกม
ว้าว
โอ้ย อู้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 
แชมป์มาแชมป์กลับบ้านเปล่า
เออกลับบ้านอู้อู้
โอคิวสิบเจ็ด
กี่คิวกี่คิว แรงบวกอะไร
โอ้โห
สี่ห้า
เกือบเข้าแรงสี่อ่ะ ใช่นะ โมเมนต์นี้เยอะ แสดงว่าตอน
นี่ใคร เอ็ม วี พี ยี่สิบเอ็ดคิวอ่าฮะ
ขออัดไอเนี่ย
ฮะยี่สิบเอ็ดเลยเหรอ
เออ
แน่นอนแน่นอน อ่ะสมสม สมเนี่ย ครับได้ป่ะครับได้ป่ะครับ
ไม่รู้จะได้อะไร แมงมั่ว
เฮ
โอ้ย
้ยโหไม่ถาวร
ไอ้เหี้ยโอ้
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยสวยกด
เฮ้ยโอ้
โอ้ย
ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย โอ้ ไอ้โคตรพีกอ่ะ
อะ อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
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 เอาอีกแล้วเฮ้ย
ไอ้เหี้ยสามอันเฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยเสียเสีย
โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้
ไม่เห็นได้เลย ไม่ได้ขอส่งก่อน มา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 
อันนี้ถ้ามาเราว่าได้ชัวร์
มา
วาราบจุบาดาบ้าเออเออเออ เออ
เออ เออเชิญมาใหม่เชิญมาใหม่